สาธารณรัฐเกาหลี ความสัมพันธ์ทั่วไประหว่างอาเซียนและสาธารณรัฐเกาหลี อาเซียนและสาธารณรัฐเกาหลีเป็นคู่เจรจาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในที่ประชุมสุดยอดครั้งที่ สิบสาม เมื่อเดือนตุลา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่กรุงฮานอย สาธารณรัฐเกาหลีต้องการความร่วมมือ สาม ด้าน ได้แก่ ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน การสร้างประชาคมที่รักสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน มิติด้านการเมืองและความมั่นคง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาธารณรัฐเกาหลีได้ภาคยานุวัติสนธิสัญญาไมตรี ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ลงนามปฏิญญาร่วมมือเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายสากล มิติด้านเศรษฐกิจ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สาธารณรัฐเกาหลีเป็นคู่ค้าอันดับที่ ห้า ของอาเซียน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการจัดตั้งศูนย์อาเซียนเกาหลีขึ้นที่กรุงโซล เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุน โดยมีความร่วมมือ สาม กลุ่ม ได้แก่ ความร่วมมือด้านความเชื่อมโยง ความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน และการร่วมมือพัฒนาที่ประชาชนเป็นศูนย์กลาง มิติด้านสังคมและวัฒนธรรม อาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลีร่วมมืออาเซียนบวกสาม มีการให้ทุนการศึกษาแก่ประเทศอาเซียน และครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาอาเซียนในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีพิธีเปิดศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนที่นครปูซานขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ